สวัสดีครับผม Apisit Oat ครับวันนี้ผมจะมาแกะกล่องตัวนี้นะครับ นี่ครับ เป็นไฟ ไลฟ์สด ที่ผมเจอมาใน Shopee ในราคา 260 บาท ก็เลยจะมาลองดูว่า มันจะสามารถใช้งานได้จริงไหมครับ โอเคเดี๋ยวลองแกะกันเลย ในตัวกล่องไฟนี้เดี๋ยวเราลองแกะดูเลยครับ ก็จะมีหลอดไฟที่เป็นกลมๆนะครับหนึ่งตัว น่าจะเป็นตัวจุกแล้วก็ตัวที่หนีบมือถือครับตัวยึดมือถือประมาณนี้ครับ โอเค แล้วก็ตัว ขาตั้งตัวนี้ก็วัสดุค่อนข้างที่จะเปราะบางเลยทีเดียว ประมาณนี้ แล้วก็เขาจะมี หัวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาลองดู ว่าใช้ยังไง หัวต่อตัวนี้ครับ ที่จะปรับทิศทางของไฟได้นี่ ลองหมุนเข้ากับ ตัวเสาตัวแท่นนะครับ และนี่ก็ผมทำการประกอบเรียบร้อยแล้วครับจะได้หน้าตาประมาณนี้ถ้าเราจะไลฟ์สดแล้วก็เอามือถือมาใส่ตรงนี้แล้วก็เปิดไฟได้ครับในตัวสายก็จะมีปุ่มควบคุมคือปุ่มเปิดปุ่มลดแสงปุ่มเพิ่มแสงแล้วก็ปุ่มเปลี่ยนแสงครับมีทั้งหมด4ปุ่มครับถ้าเปิดก็กดเปิดเข้าไปครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็ถ้ากดลดแสงก็ ลดแสงได้2 3 4 5 6 7 8 9ระดับครับประมาณนี้ครับแล้วก็เพิ่มแสง ได้ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ครับ เป็นเหลืองครับเป็นสีนวลๆแล้วก็เปลี่ยนเป็นขาวกับนวลผสมกันครับประมาณนี้ครับ260 บาทถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับสำหรับไฟไลฟ์สดผมจะเอามาเสริมในตัวของ ที่ถ่าย ของผมตรงนี้ให้มันดูสว่างมากขึ้นก็เลยลองมา เห็นว่ามันมีที่หนีบมือถือตรงนี้คิดว่าน่าจะได้ใช้งานก็เลยลองสั่งมาดูก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาดีครับไปลองหากันดูนะครับใน Shopee ครับขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณมากครับ